สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาแชร์ประสบการณ์เด้อค่ะ บ่ฮู้ว่าคิดไปเองรึบ่ รึว่าจั่งใดเนาะ คือซื้อต้นนี้มาได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ ซื้อต้นมะกรูดมาเนาะ แล้วก็เก็บใบมันกิน แล้วทีนี้ก็ใบมันน้อยแม่นบ่ ก็เลย เอ้ย เฮ็ดจั่งใดวะ แล้วใบมันบ่ขึ้นเลย เก็บออกไปมันบ่ขึ้นเลย ก็เลยคิด เฮ็ดจั่งใดวะ ให้ใบมันขึ้น ย้านมันตายแหม ซื้อมาแพงต้นละ 3,000 เยนน่ะ ค่าส่งอีก 1,000 กว่าก็เป็น 4,000 กว่าเนาะ ก็เลย อันนี้คิดเองเด้อค่ะ ตัดหนามมันออก นี่เห็นบ่ ฮอยนี่ตัดหนามมันออก พอตัดหนามออกได้ 3 มื้อ มื้อนี้มื้อที่ 4 มาเบิ่ง ยอดมันป่งแหมค่ะ ยอดมันป่งทุกอันนี้เลย ทุกกิ่งที่นิกตัดหนามออกเลย แต่ว่ามันบ่ได้ป่งหม่องนิกตัดหนามออกเด้ นี่เห็นบ่ กิ่งนี้ นิกตัดหม่องนี้แม่นบ่ แต่มันมาป่งหม่องนี้ กิ่งนี้คือกัน นิกตัดข้างล่างนี่เห็นบ่ ตัดข้างล่าง แล้วมันก็มาป่งหม่องยอดมัน นี่ก็คือกัน นี่ก็ตัดข้างล่าง แล้วก็มาป่งหม่องยอดมัน บ่ฮู้ว่ามัน นิกคิดไปเอง หรือว่ามันสิป่งของมันอยู่แล้วเนาะ นี่เห็นบ่ อันนี้นิกก็ตัดข้างล่าง นี่ ตัดหม่องนี้เนาะ มันก็มาป่งนี่เด้ ยอดมันป่งแหม นี่ก็บ่ฮู้ว่ามันจั่งใด เบิ่งนี่ยอดป่งออกมาหลายหลายเลย พอตัดหนามมันออกหั้นแหม นี่ก็บ่ฮู้หรอกว่าเขามีสูตรให้ตัดหนามรึบ่ แต่นี่เคยคุ้นๆ ว่าเคยปลูก อยู่บ้านนอกเคยปลูกแหม ก็เลยว่า อีพ่อ พ่อเขาเคยพาปลูกอะแหม ก็เลย พ่อเฮ็ดจั่งใดวะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ต้นมะกรูดเฮือนนิกอะ งามแฮง แต่พ่อเป็นคนปลูกเนาะ ตอนนี้พ่อตายแล้ว อาก็ตัดทิ้งหมดแล้ว นี่ก็เลยลองเบิ่ง เหมือนคุ้นๆ ว่าพ่อเขาบอกตัดหนาม รึตัดใบ รึตัดง่าอิหยังมันนี่แหละ นิกก็บ่ฮู้ นิกก็เลยลองตัดหนามมันออกเบิ่ง ก็นี่แหละ เป็นจั่งซี้ มันป่งขึ้น ตกใจแหม โอ้ ป่งขึ้นแบบทุกยอดเลยอะแหม ตอนแรกซื้อมาเดือนหนึ่งแล้วบ่ป่งบ่หยังเลย พอตัดหนามได้ 3-4 มื้อ เนี่ย ป่งมาแบบ เบิ่งติล่ะ ป่งยอดมา มื้อวานเห็นแล้วแหละ แต่มื้อวานมันยังยอดน้อย นี่ก็บ่ฮู้ว่ามันคืออิหยัง เห็นมันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล ก็ เอ๊ะ อิหยังมันขึ้นวะ จั่งซี้แหม พอมาเบิ่งมื้อนี้ อ๋อ มันขึ้น มันแตกเป็นใบแล้วแหม นี่ มันแตกเป็นใบแล้ว นี่ มื้อวานมันเป็นยอดตุ้มๆ อะแหม เอ้ย นี่เนาะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าคิดไปเองรึบ่ รึว่าจั่งใดเนาะ เอามาให้เบิ่งค่ะ อัปเดตสวน นี่ ผักชีลาว ผักนอกอะ อันนี้ก็ผักชีลาวเพิ่งปลูก แล้วก็อันนี้ได้มาจากผู้ใดวะ พี่ก้านเนาะ ขึ้นยอดแล้ว เด็ดใบมันกินหมดแล้ว อันนี้เพิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ของนิกปลูกปีที่แล้ว แล้วทีเนี้ยมันมียอดจั่งซี้แหละ แล้วมันตาย มันหน้าหนาว พ่อปู่ก็เลยถอนถิ่ม ถอนถิ่มก็นึกว่าแต่มันสิบ่มีแล้ว พอพ่อปู่ถอนถิ่ม ที่ใดได้เม็ดมันหล่นแหม แล้วมันก็เกิดใหม่ มันเพิ่งเกิด เกิดเต็มเลยพู้น อยู่หม่องพู้น พู้น อยู่หม่องต้น บ่กระถางยาวๆ อะ ที่ว่ามีต้นหอมอะ อยู่หม่องพู้นน่ะ เกิดเต็มเลย นี่ก็เลยย้ายมา นี่น้อยๆ ยังเหลือบักอย่างหลายเลย แล้วก็นี่ต้นถั่วของนิกค่ะ บักถั่วยาว แล้วก็ถั่วพู แล้วก็ผักบุ้ง นี่ก็หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล เนี่ย ซูมเข้าไป หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลแสนดื้อ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ก็บักพริก เอ้ย บักพริกนี่ก็ซื้อมาค่ะ แต่ในซุปเปอร์ มีหน่วยแล้ว แล้วก็ขิงไคค่ะ ขิงไค หือใบตะไคร้เฮานั่นแหละ แล้วก็มีหอม อิหยังเขาเอิ้น ผักชีใบเลื่อยนำ อิหยัง ก็ส่ำนี้แหละ อันนี้ก็ของเจ๊ก้านคือกันค่ะ ได้รับมา ขอบคุณหลายๆ นี่ แล้วก็พุ้น ปลูกอยู่หม่องพุ้นต้นหนึ่ง ผักกระถิน นี่ อันนี้ก็ได้กินแล้ว ตัดไปกินแล้ว สองสามยอดแล้ว ไปกินกับข้าวปุ้น นี่ก็แตงโม บ่ฮู้สิเป็นหน่วยให้บ่ นี่ ถั่วพูนี่ช้าๆ ค่ะ ช้า มึงใบป่วยมึงนี่ คือว่าจั่งใดนี่ แล้วก็อันนี้ โอ้ย ช้าอีหลีนะ แล้วก็พบกับหนึ่งผลิตภัณฑ์ <laughs> หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล <laughs> บ๊ายบาย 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 <laughs>